ความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นมา ความแก่ชราเกิดขึ้นมา ความตายเกิดขึ้นมา หาใครคนใดคนหนึ่งที่จะปฏิเสธต่อกรต่อสัจธรรมความจริงเหล่านี้ได้ เพราะความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น เพราะความแปรปรวนในท่ามกลาง เพราะความพลัดพรากจากไปในที่สุด ด้วยเหตุปัจจัย แห่งอนิจจลักษณะ คือลักษณะของชีวิตที่มีแต่ความไม่เที่ยง ทุกขลักษณะ คือลักษณะแห่งชีวิตที่มีแต่ความทุกข์อันทนได้ยาก อนัตตลักษณะ คือความไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ของของใคร เราไปถามดูซิว่า มือนี้ใครเป็นเจ้าของ ที่เราอาศัยหยิบ อาศัยใช้สอย อาศัยพนมมือไหว้ อาศัยทำงานทำการ ถามมือมือก็ตอบไม่ได้ ถามขาขาก็ตอบไม่ได้ ถามซิว่า ผมขนเล็บฟันนี้ใครเป็นเจ้าของ บิดามารดาก็หาใช่เจ้าของไม่ แม้แต่เราผู้อาศัยอยู่ สถิตอยู่ในธาตุขันธ์เรือนกายอันนี้ ก็หาใช่เจ้าของผมขนเล็บฟันหนังนี้ไม่ เพียงแค่มาอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่นานไม่ช้า ก็พลัดพรากจากไปในที่สุด ไม่อยากให้เจ็บไข้ได้ป่วยก็เจ็บไข้ ร้องขอใครว่าอย่าให้ป่วยก็ต้องป่วย ไม่อยากให้แก่ชราก็ต้องแก่ชรา ร้องขอใครว่าอย่าให้ข้าแก่ชราเถิด ข้าก็ยังต้องแก่ชราอย่างนี้ แม้นความตายเข้ามาถึง ร้องขอใครให้ช่วยว่าอย่าฆ่าอย่าตาย ข้าก็ต้องตายอย่างนี้ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของ เราไม่ใช่ผู้ที่ถือครองโดยแท้จริง แต่ผู้ที่ถือครองชีวิตธาตุขันธ์ อันเราอาศัยอยู่ คือสัจธรรมความจริงในโลก ธรรมชาติเดิมของโลก ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้นพระองค์เองก็ยังยอมธรรมชาติอันเป็นจริงทั้งหลายเหล่านี้ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้ว พระพุทธเจ้าของเราก็เคยประชวรเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกับเรา พระพุทธเจ้าของเราก็เคยแก่ชราเหมือนกับเราท่านทุกคน พระพุทธเจ้าของเราก็ได้เข้าสู่สภาวะแห่งความตาย ปรินิพพานสิ้นประชนไป เหมือนกับเราท่านทุกคน ที่กำลังเดินหน้าเข้าหาสู่ความตาย อันเป็นบั้นปลายสุดท้ายแห่งชีวิต ที่ทุกชีวิตต้องเป็นไปอย่างนั้น ไม่มีใครผู้ใดผู้หนึ่ง จะมาร้องขอให้ตนเองยั่งยืนจีรัง อยู่คู่โลกใบนี้ไปได้นาน สิ่งที่เป็นความจริงทั้งหลายเหล่านี้เป็นเครื่องรู้ของจิตที่อาตมาภาพกล่าวมาในเบื้องต้นแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพื่อให้เกิดภูมิจิตภูมิธรรมได้ให้เกิดภูมิจิตภูมิธรรมเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงในสภาวะปัจจุบันแห่งชีวิตนี้ ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายจะดำเนินชีวิตไปโดยความไม่ประมาทโดยความไม่ทะเยอทะยานโดยการระงับเสียซึ่งความโกรธระงับเสียซึ่งความโลภระงับเสียซึ่งความหลงระงับเสียซึ่งมานะและทิฏฐิทั้งหลายที่เปรียบเสมือนกองไฟห้ากองที่มาสุมเผาดวงจิตดวงใจของข้าพเจ้ามาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ เราท่านทั้งหลายมาตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีว่าในปัจจุบันชาตินี้พระสัจธรรมของพระพุทธเจ้าปรากฏเกิดขึ้นในดวงจิตดวงใจของข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าทั้งหลายจะเป็นผู้ต่อกรอย่างกล้าหาญชาญชัยกับอาสวะกิเลสทั้งหลายที่เผาผลาญจิตใจของข้าพเจ้ามาหลายภพหลายชาติการดำเนินจิตของข้าพเจ้าดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าจักเป็นไปโดยความไม่ประมาทจะบำเพ็ญจิตของตนบำเพ็ญกายวาจาใจของตนให้เป็นไปโดยความชอบธรรมให้เป็นไปโดยศีลโดยธรรมเป็นไปโดยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบระลึกดีระลึกชอบกล่าวดีกล่าวชอบตามที่ครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลายท่านได้กล่าวโอวาทธรรมแสดงไว้แก่ข้าพเจ้าให้รู้ตามอย่างนี้ เราท่านทุกคนได้อธิษฐานจิตและบารมีเพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้พบทางอันเกษมสุขที่มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งไม่มีกิเลสไม่มีอาสวะกิเลสแอบแฝงปนเปื้อนอยู่ในดวงจิตดวงใจของเราท่านทุกคน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสสอนแก่เราท่านทั้งหลายให้เป็นผู้รู้ตามเป็นจริงอย่างไรเล่า ชีวิตทั้งหลายที่เกิดมาอยู่ในโลกแห่งกองทุกข์ช่างไม่แตกต่างจากต้นไม้พันธุ์พืชทั้งหลายที่ได้ปริดอกออกผลแตกยอดกิ่งก้านสาขาจากเมล็ดพันธุ์ที่มีเพียงเม็ดเดียวเล็กๆเหมือนกับชีวิตของเราที่เคยอาศัยอยู่ในครรภ์ของมารดาจนเติบใหญ่ขึ้นมาออกมาลืมตาดูโลกภายนอกสัมผัสกับความทุกขเวทนาเป็นที่ตั้งสัมผัสกับความเกิดสัมผัสกับความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงและที่สุดแล้วต้องมาดิ้นรนต่อสู้กระเสือกกระสนหาสิ่งที่ยังชีวิตของตนให้มีแต่ความสุขมีแต่ความมั่งคั่ง ทำให้ชีวิตของตนเองประสบพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง มนุษย์ชนทั้งหลายที่เกิดมาอยู่ในโลกแห่งกองทุกข์ผู้มีเจตนาเป็นกุศลมาตั้งแต่อดีตชาติเมื่อเกิดมาในปัจจุบันชาติเจตนานั้นยังคงอยู่ ผู้มีเจตนาที่เป็นอกุศลตั้งแต่อดีตชาติเมื่อเกิดขึ้นมาในชาติปัจจุบันเจตนาที่เป็นอกุศลยังมีอยู่ คนที่เคยชั่วก็ทำชั่วอยู่เหมือนเดิมคนที่เคยทำดีก็ทำดีอยู่เหมือนเดิมแต่ปัจจุบันชาติเป็นปัจจุบันกาลและเวลาของชีวิตที่ทำให้เกิดความจุดเปลี่ยนให้ปรากฏเกิดขึ้นมาแก่ชีวิตของเราบางคนที่เกิดมาก็ได้สละทิ้งบาปอกุศลทั้งปวงไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติเหมือนแต่เก่าก่อนมุ่งแต่เส้นทางธรรมไปแต่ในทางกุศลผลบุญอันจะเกิดขึ้นในแก่ชีวิตของตนเองแก่จิตแก่ใจของตนเอง บางคนก็เกิดมาสร้างแต่บาปอกุศลทำแต่กรรมหยาบช้าทำแต่กรรมชั่วให้เกิดในชีวิตของตนเอง แต่โลกมนุษย์ในปัจจุบันโลกคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งใหญ่เหมือนอย่างเราท่านทั้งหลายที่ได้เกิดมาในปัจจุบันชาตินี้ทุกคนทุกท่านต่างแสวงหาเส้นทางอันไพบูลย์เส้นทางอันขาวสะอาดบริสุทธิ์คือเส้นทางแห่งกองกุศลเพราะจิตวิญญาณแห่งความเชื่อที่มีอยู่ในจิตใจของเราอันเราท่านทั้งหลายได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่ปู่ย่าตายายได้สอนสั่งให้เราผู้ที่เป็นกุลบุตรกุลธิดาเป็นผู้เกิดใหม่ภายหลังให้ถือปฏิบัติตามเชื่อตามอย่างนี้ นี่คือความโชคดีประการหนึ่งว่าดวงจิตที่อาศัยอยู่ในเรือนกายได้นำพาเรือนกายแห่งตนชีวิตของตนเองนี้ก้าวเดินประพฤติปฏิบัติไปในคันลองคองธรรมในคุณธรรมและจริยธรรมในทางที่เป็นฝ่ายกุศลผลบุญอย่างนี้นี่คือจุดเปลี่ยนในชีวิตแต่ในหลักทางพระพุทธศาสนานี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ไม่ได้ทรงสอนเราเพียงแค่การสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นแก่ตนเองแต่เพียงเท่านั้น แต่พระองค์ทรงสอนให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีสมาธิเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้ประกอบบารมีให้เกิดขึ้นแก่ตนอยู่ในชีวิตใช้ชีวิตของตนเองให้ทรงคุณค่าให้เกิดคุณประโยชน์อันสูงสุดทั้งแก่ตนเองแก่ส่วนรวมและเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน สมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์ไม่เพียงแค่สอนมนุษย์มิตรธรรมดาเพียงเท่านั้น แม้นทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้สถิตอยู่ในสุคติภูมิโลกสวรรค์ พระองค์ก็ได้ทรงเมตตาบารมี ตรัสเทศนาสอนด้วยโอวาทธรรมที่พิจิตรพิสดารเป็นที่น่าอัศจรรย์ ยังความเกษมสำราญให้เกิดขึ้นแก่ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย ที่ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า สิ่งที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงตรัสสอนนั้นเป็นอย่างไร สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสสอนไว้แก่เราว่าเราท่านทั้งหลายต้องเป็นผู้รู้จักการเจริญสติ การเจริญสมาธิ และการเจริญปัญญา การที่เราท่านทุกคนสร้างบุญสร้างบารมีเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราท่านทุกคนต้องเป็นผู้ฝึกฝนกายใจของตน เราท่านทุกคนต้องเป็นผู้รักษาศีล เป็นผู้สร้างทาน เป็นผู้บำเพ็ญภาวนา เพราะในหลักเส้นทางแห่งพุทธะ เส้นทางแห่งความหลุดพ้น ในหลักแห่งเส้นทางธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีจุดหมายปลายทางคือมรรคผลนิพพาน เหมือนกับพระองค์ได้เข้าถึงมาแล้ว เหมือนกับพระสงฆ์สาวกทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานมาแล้ว เหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เหมือนกับศาสนิกชนทั้งหลาย ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมตามมาแล้ว อาหารในเครื่องอยู่ของกาย มีเสื้อผ้าอาภรณ์เป็นเครื่องนุ่งห่ม ปกปิด ป้องกันแดดลมร้อน ความหนาวเหน็บ ป้องกันสัตว์พิษที่จะมากัดต่อยเรือนกายแห่งตน ภิกษาอาหารคำข้าว เป็นอาหารทางกายที่ดีเลิศ ให้พลังทางกายอย่างนี้ บุญบารมีทั้งหลาย กุศลผลบุญที่ได้สร้างทั้งหลาย ก็ย่อมเป็นผลอันเกื้อกูลแก่ดวงจิตของเรา เราเป็นผู้เจริญรอยตามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าได้รับอรรถรสแห่งธรรม เป็นเครื่องอยู่ของจิตเรา เราท่านทุกคนแสวงหาโมกขธรรมอันบริสุทธิ์ให้ปรากฏเกิดขึ้นที่จิตของเรา เหมือนวันนี้ชั่วโมงแห่งโอวาทธรรม ที่เปล่งประกาศเสียงธรรมให้กึกก้องไปทั่วอาณาบริเวณ เข้ายังโสตประสาทสัมผัสทางหูของเหล่าท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าท่านทั้งหลายนั้นได้เคยริมรสภิกษาอาหารคำข้าว เครื่องนุ่งห่มต่างๆที่ประกอบอยู่ในกาย เป็นเครื่องอยู่ของกายมากันอย่างอิ่มพอแล้ว แต่บัดนี้เราท่านทุกคนได้มาทำการประกอบอาหารทางจิตให้เกิดขึ้นด้วยการรับเอาโอวาทธรรมคำสอนที่พระคุณเจ้าผู้เจริญเป็นผู้สืบทอดอายุพระศาสนามาจากสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระคุณเจ้าผู้เจริญเป็นผู้ก้าวเดินตามเส้นทางธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าและมานำพาเราท่านทั้งหลายให้ก้าวเดินไปในรอยเส้นทางธรรมนั้นอย่างไม่ลังเลสงสัยอย่างไม่ไขว้เขวไปในทิศทางอื่นที่มีแต่กิเลสตัณหาเป็นเครื่องพาไป แต่เราท่านทุกคนได้ดำเนินจิตของตนด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้ามีสภาวะธรรมปรากฏเด่นชัดเป็นอาหารทางจิตนำพาจิตของเราให้เกิดความอิ่มเอิบปิติยินดีชุ่มชื่นยินดีไม่มีเครื่องเศร้าหมองของกิเลสเข้ามาเบียดเบียนดวงจิตดวงใจของเราท่านทุกคน นี่คืออาหารทางใจอย่างดีเลิศที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงยกย่องเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งทั้งหลายที่เราท่านทุกคนได้ถวายเป็นพุทธบูชาด้วยภิกษาอาหารคำข้าวด้วยดอกไม้ธูปเทียนต่างๆนานาก็ตามก็ไม่เท่าการประพฤติปฏิบัติจิตของเราให้เข้าถึงภูมิจิตภูมิธรรมการปฏิบัติกายของเราให้อยู่โดยการมีสติสมาธิและปัญญาปรากฏเด่นชัดประชุมรวมกันอยู่ในจิตเหมือนกับเป็นการปฏิบัติถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเป็นที่ ยกย่องขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาที่พระองค์ยกย่องการปฏิบัติถวายเป็นพุทธบูชานี้ว่าดีเลิศกว่าการถวายด้วยอามิสสิ่งของต่างๆนั้น วันนี้เราท่านทุกคนได้มานั่งสดับพระธรรมเทศนาในลานธรรมแห่งนี้ก็เหมือนกับได้ปฏิบัติเป็นพุทธบูชาเหมือนกับได้รำลึกตรึกตรองเข้ามาอยู่ในจิตของตนเองได้น้อมรำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเข้าสู่จิตรำลึกนึกถึงพระธรรมเจ้าเข้าสู่จิตรำลึกนึกถึงพระอริยสงฆ์เจ้าเข้าสู่จิตของเราเป็นพุทธบูชาที่ดีเลิศเป็นพุทธบูชาที่มีคุณค่าล้ำลึกยิ่งกว่าวัตถุสิ่งของอื่นใดนอกเหนือจากพระสัจธรรมคำสอนและการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปด้วยศีลด้วยธรรมไปด้วยความดีความชอบของเราท่านทุกคนอย่างนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์เปรียบเสมือนว่าเป็นศาสดาผู้ได้สร้างสำเภาแก้วลำใหญ่ลอยไว้กลางมหาสมุทรแห่งกองทุกข์คอยรับเอาดวงจิตของเราท่านทุกคนขึ้นสู่สำเภาแก้วลำใหญ่นั้นลอยลำข้ามมหาสมุทรแห่งกองทุกข์นี้ไปที่เต็มไปด้วยอสรพิษเต็มไปด้วยสิ่งที่มาดึงรั้งดวงจิตของเราให้ไปเกิดไปตายเต็มไปด้วยวัฏสงสารเต็มไปด้วยสังสารวัฏอันไม่เป็นที่น่าปรารถนาและยินดีของกุลบุตรกุลธิดาในสมเด็จพระบรมศาสดา มาเถิดท่านทั้งหลายกึ่งพุทธกาลแม้นจะห่างไกลมา 2,500 กว่าปีแต่สำเภาแก้วลำใหญ่ที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทำไว้ให้เราก้าวเดินขึ้นสู่ เส้นทางธรรมของพระองค์นั้นได้จอดลอยลำรอดวงจิตของเราท่านทั้งหลายที่จะขึ้นสู่สำเภาแก้วและข้ามมหาสมุทรแห่งกองทุกข์นี้ให้ถึงซึ่งฟากฝั่งแห่งพระนิพพานด้วยกัน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเปรียบเสมือนมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ด้วยญาณบารมีที่ทรงอย่างรู้อนาคตภายภาคหน้าว่ากึ่งพุทธกาลนี้ก็ยังมีผู้ที่จะสามารถเกิดดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลตามพระองค์อยู่เป็นจำนวนมาก สำเภาแก้วลำใหญ่ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นพระสัจธรรมคำสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาที่มารองรับดวงจิตดวงใจของเราให้เกิดดวงตาเห็นธรรมให้เห็นสัจธรรมปรากฏขึ้นมาที่จิตและสามารถยกระดับจิตของเราให้เกิดภูมิจิตภูมิธรรมอย่างเข้มข้นและมีพลังจิตมีพลังธรรมเกื้อหนุนดวงจิตของตนเองนี้สามารถข้ามพ้นมหาสมุทรแห่งกองทุกข์นี้ไป สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากอาสวะกิเลสทั้งหลายสามารถที่จะทำอาสวะกิเลสทั้งหลายให้สิ้นไปจากจิตจากใจของตนเองคือวิมุตติธรรมและสามารถที่จะเข้าถึงซึ่งนิพพานที่เป็นโลกุตตะนิพพานเป็นนิพพานที่เหนือสมมุติบัญญัติเป็นนิพพานที่ไม่มีความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายเป็นที่เกิดที่อาศัยของเราอีกต่อไป แต่การที่จะเกิดดวงตาเห็นธรรมได้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้หันกลับเข้ามามองธรรมชาติความจริงในชีวิตอันเราท่านทุกคนอาศัยอยู่ ประดุจดั่งว่าเหมือนครั้งสมัยที่อาตมาเป็นเพียงสามเณรน้อย ได้ออกจาริกวิเวกธุดงค์ไปไกลแสนไกลทั่วแคว้นประเทศไทยไปที่ไหนก็มีป่าดงรกชัดมีที่สงบสงัดเป็นที่อาศัยประกอบความเพียรภาวนาการเดินยืนนั่งนอนนั่งทำสมาธิยืนทำสมาธินอนทำสมาธิอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งเพื่อยังจิตของตนเองให้เกิดมีสติสัมปชัญญะให้เป็นมหาสติให้เป็นสมาธิให้เป็นมหาสมาธิให้เป็นปัญญาให้เป็นมหาปัญญาแต่เมื่อเกิดภูมิจิตภูมิธรรมข้อหนึ่งขึ้นมาและเกิดปัญญารอบรู้ตามเป็นจริงในเหตุปัจจัยที่ปรากฏในขณะนั้นจึงทำให้เราได้รู้ว่า ป่าภายนอก ที่เราออกจาริกวิเวกนี้มีความสงบสงัดอยู่ภายนอกก็จริง แต่เราลืมป่าภายในที่เป็นป่าดงรกชัดยิ่งกว่าป่าภายนอกคือมหานครกายอันนี้ที่มีเนื้อหนังเอ็นกระดูกมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมีสิ่งที่เป็นปฏิกูลลักษณะประชุมรวมกันอยู่อย่างนี้เรามีสติสัมปชัญญะปรากฏเด่นชัดที่จิตแล้วเรามีสมาธิปรากฏเด่นชัดที่จิตแล้วเรามีปัญญาปรากฏเด่นชัดที่จิตแล้วและเราจะไปแสวงหาความสงบภายนอกทำไม ทำไมเราไม่แสวงหาความสงบภายในเข้าสู่สมาธิจิตเข้าสู่ปัญญาคือความรอบรู้แจ่มแจ้งเด่นชัดภายในสกลกายอันนี้นี่แหละคือสถานที่ธุดงค์ของเรา แม้แต่อาตมาภาพเองได้บำเพ็ญภาวนามาจิตมีเครื่องรู้อยู่ทุกขณะจิตคือกายเวทนาจิตธรรมเป็นเครื่องรู้อยู่ในจิตตั้งแต่เริ่มต้นที่เจริญอานาปานสติมีลมหายใจเข้าออกก็เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องรู้ของสติอย่างนี้ การดำเนินความเพียรภาวนามาอย่างนี้ทำให้ถึงแก่ความดับซึ่งความยึดติดยึดมั่นทั้งหลายที่ทำให้เกิดความกำหนัดยินดีหลงไหลไปในสกลกายได้อย่างสิ้นเชิงทำใจของตนให้สงบระงับไม่มีเครื่องรบกวนอันใดปรากฏเกิดขึ้นมาอย่างนี้นี่คือสถานที่ธุดงค์ดังที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ตรัสสอนไว้แก่เราท่านทั้งหลายว่าการจะเกิดดวงตาเห็นธรรมนั้นย่อมปรากฏเกิดขึ้นจากการที่เรามีอนุสติประการหนึ่งก็ได้เรามีอานาปานสติปรากฏประการหนึ่งก็ได้เราจะเจริญกายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา ธรรมานุปัสสนาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือประชุมรวมกันเป็นอันเดียว แล้วพิจารณาทำให้แตกฉานออกไป ก็สามารถทำให้เราท่านทั้งหลาย บรรลุถึงภูมิจิตภูมิธรรม แห่งวิมุตติธรรมได้ เช่นเดียวกันกับพระอริยเจ้าทั้งหลาย ที่ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมมาแล้ว ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันกาล ร่างกายของเรานี้เป็นตำราเล่มใหญ่ เป็นที่ที่เราท่านทุกคนจะได้หันสติปัญญาของตนเอง เข้ามาพินิจพิจารณาให้เห็นความจริง และให้เกิดความสลดสังเวชเบื่อหน่าย ตัดรากถอนโคนความยึดติดยึดมั่นทั้งหลาย ที่เคยมีเกี่ยวข้องอยู่ในดวงจิตดวงใจ ที่เคยมีความยึดติดยึดมั่น อยู่ในสกลกายอันนี้มาแต่เก่าก่อน จนถึงปัจจุบัน เราท่านทั้งหลายผู้ฟังธรรม ว่าเราท่านทุกคนได้อาศัยอยู่ในโลกแห่งกองทุกข์ ประสบการณ์แห่งชีวิตเป็นบทเรียนอันสำคัญ ร่างกายของเราที่อาศัยอยู่ก็เป็นบทเรียนอันสำคัญ ทุกขเวทนาสุขเวทนา โทมนัสทั้งหลายที่ปรากฏเกิดขึ้น ก็เป็นบทเรียนอันสำคัญในชีวิตของเรา สภาพจิตทั้งหลาย กายใจทั้งหลายก็เป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตของเรา สภาวะธรรม คือสิ่งที่ทรงไว้อยู่ในชีวิตของเรา ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ทำอย่างไรเล่า บทเรียนเหล่านี้จะมีผลส่งให้จิตของเรานี้ มีความสลดสังเวชเบื่อหน่าย และเกิดดวงตาเห็นธรรม สามารถถอดถอนความยึดติดยึดมั่นทั้งหลาย ออกจากจิตจากใจของตนเองได้ พระสัจธรรมคำสอนทั้งหลายเหล่านี้ เป็นของจริงที่มีอยู่โดยธรรมชาติ โดยธรรมชาติ โดยธรรมธาตุทั้งหลาย ที่ประชุมรวมกันอยู่ในชีวิตของเราท่านทุกคน ทั้งธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ และธาตุวิญญาณทั้งหลายรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ที่เรียกว่าขันธ์ห้า อายตนะสัมพันธ์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหลายเหล่านี้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ เราเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ เราเป็นผู้มีปัญญารอบรู้เข้าไปในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ จะทำให้จิตใจของเราท่านทั้งหลายนั้น สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากสิ่งทั้งหลายที่กล่าวมา จนถึงซึ่งความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ถึงซึ่งพระนิพพานอย่างแท้จริง สิ่งทั้งหลายที่ปรากฏเกิดขึ้น เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้ขันธ์ทั้งห้าที่ประชุมรวมกันอยู่นี้